ตงตง ตรี ไบร์ท ฟิล์ม เน๋ง จัดหนักความฟินเขินตัวบิดผ่านแฟนมีตติ้ง เรียกได้ว่าเป็นงานแฟนมีตติ้งครั้งแรกที่ช่องวัน 31 ได้รวมตัว 5 พระเอกสุดฮอตอย่างตงตง กฤษกร ตรีพรพัฒน์ ไบรท์นรภัทร ฟิล์มธนภัทร และเหน่งศรัณย์ ในงาน The Five Element Fan Meeting ที่จัดขึ้นเพื่อเป็นของขวัญแทนคำขอบคุณที่แฟนๆ ทุกคนชื่นชอบในความสามารถและติดตามผลงานของทั้ง 5 หนุ่มมาโดยตลอด โดยความพิเศษเริ่มต้นขึ้นด้วยโชว์เปิดตัว ที่มาพร้อมกับความพิเศษสุดๆ และเป็นครั้งแรกที่แฟนๆ จะได้เห็นหนุ่มไบรท์โชว์ skill การเล่นคีย์บอร์ด และหมอเหน่งโซโล่กีตาร์ในเพลงโปรดส่งใครมารักฉันที โดยมี 3 หนุ่มตงตง ฟิล์มตรีมาร่วมแจมและร้องเพลงด้วย จากนั้นไปสนุกกันต่อกับเกมสุด exclusive และสุ่มคำถามจากแฟนๆ โดยเจ้าของคำถามนั้นจะได้ขึ้นมาถาม 5 พระเอกแบบใกล้ชิด แค่นั้นยังไม่พอ หนุ่มๆทั้ง 5 ยังสุ่มหานางเอกผู้โชคดีขึ้นมาร่วมแสดงละครกับพวกเขาอีกด้วย บอกเลยว่าฟินไม่ไหว เพราะละครแต่ละเรื่องที่เลือกมานั้นล้วนเป็นซีนที่ฟินและจิ้นสุดๆ เริ่มจากหนุ่มฟิล์มที่มาในบทเพียรจากเรื่องละครรักแรกพบ หนุ่มไบรท์กับบทสุดร้อนแรงที่ทำเอาสาวๆใจละลายอยู่ในขณะนี้อย่างฮิรัน จากละครเรื่องใต้หล้า หนุ่มตรีไม่น้อยหน้าหยิบบทไทม์จากละครเรื่องเวลากามเทพมาให้สาวๆได้เคลิ้มด้านตงตงขอรับบทสารวัตรเพชรกล้าขวัญใจสาวๆจากละครเรื่องกู้ภัยหัวใจสู้ และปิดท้ายด้วยโอปป้าหน้าใสหมอเหน่งที่รับบทแทน จากละครเรื่องรักสุดท้ายยายจอมเหวี่ยง มาออดอ้อนทำเอาหลายคนตาร้อนกันเป็นแถวๆ นอกจากนี้ทั้ง 5 หนุ่มยังขนบทเพลงน่ารักน่ารักมาโชว์ให้แฟนๆได้ยกตามกันอีกด้วย บอกเลยว่าน่ารักมากจริงๆค่ะ จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ